เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเลยนะ อืม เฮ้ยมีความหอมอ่ะ อืม อืม โอ้ยน้ำลายแตกสิคะ <laughs> เอ้ยว่าไม่ได้นะ กลิ่นหอมเตะจมูกมากเลย อืม มันหอมนัวนัว <laughs> หอมนัวนัวหอมน้ำปลาร้าหอมงา หอมถั่ว เฮ้ย นี่ไง นี่ไง มาค่ะ วันนี้ค่ะ เมนูตามกระแสเมนูไวรัลนะคะ จากช่องคุณอินกำลังอินค่ะเนาะหลายๆคนรู้แล้ว <laughs> ว่าเมนูอะไรนะ การบอกไว้เลยค่ะ เมนูนี้ถูกใจคนชอบกินผัก คนที่ชอบกินถั่วกินงา มีความหอมถั่วหอมงาแบบการเนี่ย อืม บอกเลยค่ะ ถูกอกถูกใจมาค่ะ เดี๋ยวการจะพาทุกคนมาเปิดโลกไปพร้อมๆกันกับการนะคะ ซุปผักแบบสปปลาว อืม อืม บอกเลยค่ะ ต้องลอง ดีมาก อร่อยมาก วันนี้การจะใช้ผักนะคะ มีกวางตุ้งดอกค่ะ ยอดฟักแม้ว เห็ดเข็มทอง ผักกาดขาว ผักก้านจอง เห็ดนางรมหลวง การเอามาสไลด์เป็นเส้นๆแบบนี้ แล้วก็เห็ดหูหนูค่ะ น้ำผักอ่ะ ใส่ได้หลากหลายชนิดเลย การจะใช้อย่างละนิดละหน่อย นี่เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องค่ะ นี่กระเทียมจีน การจะใส่สักประมาณหนึ่งหัว หอมแดง ห้าหก หัวนะ พริกค่ะ จะใช้เป็นพริกจินดาแดง หรือจะใช้เป็นพริกแห้ง เขียวแดง แล้วแต่เลยค่ะ ส่วนสำคัญเลยเมนูนี้นะ ขิงค่ะ ปอกแล้วก็ฝานเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ เตรียมไว้ การจะใส่เยอะหน่อยนะคะ ผักชีลาวค่ะ งาขาว การใช้ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ถั่วลิสงคั่วค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ การจะเอางาขาวมาคั่วก่อนนะคะ คั่วงาขาวให้เหลืองหอมเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนในการคั่ว นี่ค่ะ เปลี่ยนสีแล้วนะคะ มีกลิ่นหอมค่ะ พอแล้วจ้ะ อ่า แล้วก็เทพักไว้ค่ะ การก็จะใส่พริกลงไป หอมแดงค่ะ กระเทียมนะ ขิงค่ะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ เพื่อให้คั่วสุกง่ายขึ้น ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆคั่วไป จนให้ทุกอย่างมีความสุก มีความเกรียมๆหน่อยนะ จะได้มีความหอมๆ สุกนิ่มแล้วนะ ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ พอแล้วจ้า ค่ะ ปิดแก๊ส กันก็จะตักพักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ ตั้งน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผักอะค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเอามาลวกกันนะคะ ใส่เกลือในน้ำลวกผักสักประมาณครึ่งช้อนชา ให้เราเตรียมน้ำไว้นะคะ เป็นน้ำเย็นน้ำลอยน้ำแข็งหรือน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ เตรียมไว้หนึ่งกระมังค่ะ พอเวลาเราลวกผักเสร็จ เราอยากจะให้ผักมีความกรอบๆมีความเขียวๆสีสวยๆนะ ก็จะเอามาน็อกน้ำเย็นค่ะ นี่หั่นไปหั่นมานะคะ ไปเจอผักปังอยู่ในตู้เย็นนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะ ผักทุกอย่างนะคะ การก็จะหั่นเป็นชิ้นๆเนาะ ตั้งน้ำให้เดือดจัดๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ กันจะใช้เวลาในการลวกไม่นานนะ ผักเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักมีความนิ่มแล้ว อ่าค่ะ เราตักขึ้นเลย หาเป็นกระชอนเป็นตะแกรงมานะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมน้ำเย็นนะคะ เราก็ตักขึ้นแช่น้ำเย็นแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ผักที่ได้นะคะ ก็จะแช่น้ำแบบนี้ค่ะ แล้วการก็จะไปสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำยำกันค่ะ อ่า ลืมกดนะคะ ดีนะ หันขึ้นมาค่ะ <laughs> ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ในครกที่เห็นนะคะ จะเป็นงาขาวที่การคั่วไว้นะคะ การก็จะเอามาบด เอามาตำนะ พอหยาบๆค่ะ การไม่ได้ตำให้ละเอียดนะคะ นี่ อืม หอม อ่า ต่อไปค่ะ นี่เลย ส่วนนี้นะ ไม่รู้ว่าต้นฉบับอะถ้าเป็นซุปลาวจริงๆ เขาจะไม่ใส่ถั่วคั่ว อืม การบอกไว้เลยใส่เถอะอร่อย หอม <laughs> ใส่เถอะ อร่อยมัน ในส่วนของถั่วคั่วก็เหมือนกันค่ะ การจะไม่ได้ตำให้ละเอียดนะคะ เอาแค่พอหยาบๆ นี่ประมาณนี้พอค่ะ อ่า ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ เครื่องสมุนไพรค่ะ อ่า ใส่ลงไปเลย ตำค่ะ ค่ะ นี่นะคะ การก็โขลกเครื่องทุกอย่างนะคะ ได้ละเอียดประมาณนี้ค่ะ ผักนะคะ ที่การสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ นะ แล้วการบีบบีบบีบน้ำออกนะ พยายามอย่าให้ผักมีน้ำค่ะ มา เดี๋ยวเราจะมายำกันนะคะ เตรียมกระมังมาค่ะ เสร็จแล้วให้ใส่ผักของเราลงไป ตามด้วยเครื่องที่เราโขลกไว้นะคะ เครื่องแน่นๆค่ะ ใส่งาคั่วที่เราบุพอหยาบๆไว้ค่ะ ถั่วลิสงคั่วค่ะ ผงชูรสค่ะ นิดหน่อย ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพิ่มความนัวค่ะ น้ำปลาร้าจ้า หนึ่งทัพพีนะคะ หนึ่งทัพพีนี้ก็เท่ากับประมาณห้าช้อนโต๊ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความมักความชอบความแซ่บเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากัน อืม เฮ้ย มีความหอมอ่ะ อืม มีความหอม อืม โอ้ยน้ำลายแตกสิคะ <laughs> เอ้ย ว่าไม่ได้นะ กลิ่นหอมเตะจมูกมากเลย อืม มันหอมนัวนัว <laughs> หอมนัวนัว หอมน้ำปลาร้า หอมงา หอมถั่ว เฮ้ย นี่ไง นี่ไง แค่กลิ่นก็เป็นการเปิดโลกของการได้ดีทีเดียวแล้วนะ เฮ้ย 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 โอเคเลยนะ ชิมค่ะ ชิม อืม อืม โอเคเลย อืม ได้ได้ได้ อืม ได้ได้เลย ด้วยความที่การใส่ขิงเยอะ มันจะมีความหอมขิง ในส่วนของรสชาติเนี่ย ปรุงได้ตามความชอบเลยนะ ใครชอบความเข้มข้นเนาะ ให้ออกเค็มๆหน่อยเงี้ย เราสามารถเติมเกลือเติมน้ำปลา หรือน้ำปลาร้านะคะ ใส่เพิ่มไปได้เลย ปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ อืม ใครชอบกินถั่ว ใครชอบกินงา สามารถใส่เพิ่มเติมเข้าไปได้เลย อืม งาคั่วเพิ่มอีกนิดนึง เฮ้ยเฮ้ย คือดีเลยอะ่ะ แล้วก็การได้กลิ่นของขิงเนาะ ได้กินผักแบบกรุบกรุบกรอบกรอบ เฮ้ย โอเคเลย เป็นการเปิดโลก อืม ไม่เคยเลยนะ ครั้งแรกในชีวิตของการเหมือนกัน อืม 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 เพิ่มความหอมของการนะ การชอบกินผักชีลาว การจะใส่ผักชีลาวลงไปด้วย ผักชีลาวสดนะ ของการไม่ได้ลวก อันนี้แล้วแต่นะ ถ้าชอบก็ใส่ โอเคเลย แล้วก็ในส่วนของเห็ดอ่ะ มันจะมีความกรุบกรุบกรอบกรอบ คือหนึ่งคำอ่ะที่กินเข้าไปอ่ะ มันจะสนุกอยู่ในปาก อ่า พูดเหมือนเชฟไง มันจะสนุกอยู่ในปาก มันจะมีความกรุบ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  เอิ่ม เคี้ยวเคี้ยวมันมันหอมหอมนัวนัว เนี่ยค่ะ คละเคล้าปะปนกันไป ทำให้หนึ่งคำที่เราใส่เข้าปากแล้วเราเคี้ยว มันมีความสนุก นี่ไง อืม อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย อืม อืม ลองทำกันดูนะคะ love love เลย เมนูนี้นะคะ ลองทำกันดูค่ะ การเปิดโลกแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองได้ลิ้มรสได้เปิดโลก หรือใครที่เป็นต้นฉบับจริงๆนะคะ อ่าของการทำยังไม่ถูกต้อง คอมเมนต์แนะนำบอกกล่าวกันได้นะคะ
อืม
บอกเลยค่ะ ต้องลอง ดีมาก อร่อยมาก